ทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ มี homeless หรือคนไร้บ้านอยู่ประมาณ แถวเนี้ยมีคนไร้บ้านอยู่หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ คอนเทนต์เนี้ยถ้ามาถ่ายกลางคืนนี่ผมไม่มานะครับ กลัวฮะ <laughs> บอกตรงๆไม่กลัว นั่งรอคนขอเงินขออาหาร สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโอเล้งนะครับในช่อง olengoliang กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองวอชิงตันดีซีกันอีกเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆเวลานึกถึงเมืองหลวงของอเมริกาเพื่อนๆนึกถึงอะไรครับนึกถึง White House ใช่ครับนึกถึงประธานาธิบดีที่นี่นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะพาไปดู อีกมุมหนึ่งนะครับของเมืองวอชิงตันดีซีที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับไปดูมุมที่ทุกคนที่อาจจะนึกไม่ถึงว่ามีอยู่ในเมืองหลวงของอเมริกานั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับว่าที่เมืองวอชิงตันดีซีแห่งนี้นะครับ มีมุมอะไรที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นกัน ตอนนี้เราเข้ากันมาอยู่ในกลางเมืองวอชิงตันดีซีแล้วนะครับ สำหรับทั่วสหรัฐอเมริกานะครับมี homeless หรือคนไร้บ้านอยู่ประมาณ หกแสน คนนะครับทั่วประเทศนะฮะแต่ในเขตวอชิงตันดีซีนะครับมีคนไร้บ้านประมาณ ห้าพัน คนนะครับโดยข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับอ้างอิงจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้าพัน กว่าคนในเขตวอชิงตันดีซีเนี่ย มีประมาณ หกร้อยแปดสิบ คนนะครับที่อาศัยตามท้องถนนนะครับและประมาณ สามพันสามร้อย คนนะฮะอยู่ใน shelter นะครับที่รัฐบาลจัดให้นะครับเป็นที่พักชั่วคราวและอีกกว่า หนึ่งพัน คนนะครับอยู่ในสถานสงเคราะห์นั่นเองนะครับที่รัฐบาลเขามีให้นะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะครับคนที่ อาศัยตามท้องถนนนะครับเขาก็จะยืนอยู่อย่างนี้นะครับ มีเสื้อผ้า มีที่นอนอะไรตรงนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ตอนที่ผมมาครั้งแรกเนี่ยผมเกิด culture shock เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าเมืองหลวงของอเมริกา มหาอำนาจของโลกเนี่ยจะมีคนไร้บ้านเยอะขนาดนี้นะฮะ สำหรับประชากรนะครับที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงวอชิงตันดีซีนะครับมีประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับแล้วก็กลายไปเป็นคนไร้บ้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับประมาณ ห้าพัน กว่าคนนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับในเมืองหลวงแห่งนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Union Station นะครับผมเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงวอชิงตันดีซีนะฮะซึ่งจะบอกเลยนะครับว่าแถวเนี้ย homeless เยอะมากนะครับผมดูนะครับเขากางเต็นท์กันอย่างนี้เลยนะฮะกางเต็นท์กันแบบว่าเยอะจริงๆเลยครับคือคิดดูนะครับว่าที่นี่เป็นจุดที่คนจะขึ้นรถไฟหรือขึ้นรถบัสไปต่างเมืองนะครับซึ่งขอบอกเลยนะครับว่า homeless เขาก็ไม่ได้สนใจนะฮะเขาก็มาใช้ชีวิตกันอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เขากางเต็นท์นะครับมันมีพื้นที่ให้เขาได้มาอาศัยอยู่กันนะครับ เห็นไหมครับผมว่าเขามาอาศัยกันเลยนะครับกางเต็นท์กันเหมือนกับตั้งแคมปิ้งเลยนะฮะมีอยู่ประมาณน่าจะเกินสิบเต็นท์นะครับผมตั้งกันอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห เมืองหลวงในอเมริกานะครับเนี่ยไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับคนไร้บ้านในอเมริกา ซึ่งคนไร้บ้านเหล่านี้นะครับบางกลุ่มก็เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะเข้ามาพูดคุยกับเรา say hi กับเราไม่ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับแต่บางกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่เกเรนะครับพูดว่ายังไงดีคือเขาจะค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้ามาละลานเราก็มีนะครับเข้ามาด่าเราเข้ามาเหยียดเราก็มีนะครับซึ่งคนเหล่านี้ก็จะมีทั้งดีทั้งแย่แตกต่างกันไปนะฮะอย่างที่ผมเคยเจอนะครับส่วนมากก็จะมาเห็นเราหน้าเอเชียก็จะมาเราเราเป็นคนจีนนะครับเขาจะมาด่าว่าว่าคนจีนอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเราก็ต้องเดินหนีครับอย่าไปทำอะไรเขานะฮะเพราะว่าถ้าเราไปทำอะไรเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นคดีติดตัวเราไปอีกซึ่งมันไม่คุ้มกันนะครับกับการที่เราจะไปนั่งทะเลาะกับพวก homeless นั่นเองนะครับ ดูสิครับเป็นเต็นท์เลยนะเนี่ยข้างทางนะครับผม เป็นเต็นท์เลยนะครับ และอีกประสบการณ์หนึ่งเกี่ยวกับ homeless ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังครับนั่นก็คือผมเคยไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับในเมืองนะดีซีนะฮะ แล้วก็มีคนไร้บ้านนะครับเดินเข้ามาในร้านนะครับเพื่อจะมาขออาหารกินนะฮะ ซึ่งร้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ ให้พวกข้าวสวยกับข้าวหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็น้ำเปล่าไปแต่คนไร้บ้านเนี่ยบอกกลับมาว่าไม่เอาข้าวขาวครับขอเป็นข้าวซูชิแทนแล้วก็น้ำเปล่าไม่เอาครับขอเป็นโค้กแทนนะฮะคือสั่งเหมือนลูกค้าเลยครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมครับสั่งเหมือนลูกค้าเลยแต่ว่าที่จริงแล้วตัวเองมาขอข้าวกินนะฮะซึ่งบางคนเนี่ยบอกเลยว่าคนไร้บ้านบางคนเนี่ยค่อนข้างจะเรื่องมากมากนะฮะแบบว่าเหมือนเป็นลูกค้าเลยครับทำตัวเหมือนลูกค้าเลยแต่จริงคือมาขอข้าวเขากินซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคนไร้บ้านที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่ไม่ดีนะฮะประมาณนั้นครับผมสำหรับปัจจัยนะครับที่ทำให้คนไร้บ้านในอเมริกาเนี่ยในเขต ดี ซี เนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีที่อาศัยอยู่เป็นเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันมีหลายปัจจัยนะครับในการที่ทำให้เขาไม่มีที่อาศัยอยู่แต่ปัจจัยส่วนมากก็คือหนึ่งนะครับก็คือเรื่องค่าบ้านเพราะว่าการที่เราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะฮะราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ล่อเป็นเป็นแสนแล้วนะครับทำให้หลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะ afford ตรงนี้ได้หรือไม่ไม่มีเงินที่จะไปซื้อบ้านอาศัยอยู่ทำให้เขาเลือกที่จะมาอาศัยข้างถนนหรือไปอยู่ตาม shelter ที่รัฐบาลจัดให้นั่นเองนะครับหนึ่งนะครับก็คือเรื่องค่าบ้านนั่นเองนะฮะ หรือปัจจัยที่สองนะครับก็คือปัจจัยเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะครับในอเมริกา หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่าค่ารักษาที่อเมริกาเนี่ยแพงมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับผมค่าพยาบาลค่าหมอค่าแพทย์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยอย่างเช่นเวลาเราเป็นอะไรกลางคืนดึกๆแล้วเราต้องเข้าเอเจนซี่นะครับบอกเลยว่าแพงมากนะฮะถ้าเราไม่ได้มีประกันหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องเสียเป็นพันเหรียญเป็นหมื่นเลยนะฮะกับโรคบางโรคที่บางบางบางทีอยู่เมืองไทยอ่ะเราจ่ายแค่ไม่กี่ร้อยไม่ไม่กี่พันแต่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราต้องจ่ายเป็นหมื่นเลยนะฮะเพราะว่าค่าหมอเขาเนี่ยแพงมากจริงๆทำให้คนกลุ่มเหล่านี้ไม่มีเงินที่จะรักษาตัวเองนะฮะก็เลยผ่านมาจนถึงทำให้ไม่มีเงินที่จะไปดำรงชีวิตอยู่ทำให้ไม่มีที่อาศัยอยู่นั่นเองนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องค่าครองชีพนะครับผมหลายคนอาจจะรู้ว่าที่อเมริกาเนี่ยเงินขั้นต่ำรายได้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะแต่บางทีมันก็ยังไม่พอที่จะ cover ในการใช้ชีวิตประจำวันในอเมริกานะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันแพงขึ้นจริงๆนะฮะยิ่งช่วงนี้หลังจากโควิดเนี่ยทุกอย่างยิ่งแพงขึ้นเลยทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นถึงมากกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะไม่สามารถที่จะหาเงินมาจุนเจือในการใช้ชีวิตได้นั่นเองนะฮะนั่นแหละครับก็เป็นอีกสาเหตุหรือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีคนไร้บ้านมากขึ้นนะครับในเขต washington dc และอเมริกานั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัจจัยทั้งหมดนะครับของการมาเป็นคนไร้บ้านนะครับซึ่งแต่ละแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสาเหตุกันไปนะครับที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลายมาเป็นคนไร้บ้านหรือว่า homeless นั่นเองนะฮะ แล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่าทั้งๆที่อเมริกาเนี่ยก็มีศูนย์พักพิงหรือศูนย์ช่วยเหลือคนเหล่านี้นะครับแต่ทำไมกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยถึงเลือกที่จะไปใช้ชีวิตตามท้องถนนนะฮะหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าตาม shelter หรือตามที่เขาให้ความช่วยเหลือนะครับมันจะมีกฎเกณฑ์นะครับมันจะมีข้อบังคับบางอย่างที่กลุ่มเหล่านั้นเขาไม่ยอมที่จะทำตามนะครับ เขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะ follow the rule หรือไม่อยากที่จะทำตามกฎนั้นเขาถึงเลือกที่จะออกมาใช้ชีวิตของตัวเองตามท้องถนนนะฮะหรือกลุ่มบางคนนะครับเขาพูดว่าไปอยู่ใน shelter หรือไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเนี่ยมันอันตรายนะครับมีเหตุปล้นฆ่าอะไรกันในนั้นเขาก็เลยไม่กล้าที่จะอยู่ก็มีเหตุผลแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ sensitive มากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ตอนนี้เราไปอยู่กันที่ Dupont Circle แล้วนะครับผมเป็นแหล่งคล้ายๆกับที่ท่องเที่ยวที่คนดีซีชอบมากันนะครับจะมีพวกผับพวกบาร์ร้านอาหาร ร้านขนมเครื่องดื่มอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเพิ่งเราจะมาดูกันว่าแถวนี้มีคนไร้บ้านอยู่หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ ดูสิครับเป็นเต็นท์เลยเห็นไหมเป็นเต็นท์ข้างหน้าเลยนะดู นี่คือใจกลางเมืองเลยนะครับผมโอ้โห คือเต็นท์ตรงนู้นนะตรงนั้นก็มีอีกเต็นท์นึงนะครับผม โอ้โหดูดิ นี่คือใจกลางแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับก็ยังไม่เว้นนะฮะก็ยังมีคนมาตั้งเต็นท์อีกนะครับ เขานั่งเห็นไหมเขาก็นั่ง ของเขาไปนะครับผมนั่งรอคนขอเงินขออาหารขออะไรประมาณนี้นะครับผม บางทีก็จะเห็นเขาพูดคนเดียวนะครับผมบางทีมันก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ homeless นะครับ ดูเลยครับตรงนี้เขากางเต็นท์กันตรงนั้นเลยนะ มีเต็นท์เต็นท์อะไรตรงนั้นเลยนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับสองข้างทางก็มีดูนะครับข้างบนนะครับผมเป็นเต็นท์เรียงเลยเห็นปะ ตรงนี้เห็นนะโอ้โห ถึงแล้วนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าใต้ทางด่วนเนี่ยเขาก็มาตั้งรกรากกันตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับใต้ทางด่วนอ่ะตรงนู้นอ่ะ ก็คือมีเต็นท์มีโต๊ะเก้าอี้คือเหมือนกับว่าตั้งโต๊ะกินข้าวอะไรกันอยู่กันอาศัยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ หรือตรงนี้นะครับผมที่ผมยืนตรงนี้นะครับก็ข้างๆทางด่วนนะก็มีเต็นท์ใช่ไหมครับ เรียงรายกันเป็นสิบสิบอันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนใหญ่ของคนไร้บ้านเลยนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงที่เวอร์จิเนียอเวนิวนะครับ ดูสิครับ เหมือนกับเขาตั้งแคมปิ้งเลยนะ เหมือนเวลาเราไปเที่ยวเขาตามต่างจังหวัดนะครับผม แต่อันนี้คือเป็นคนไร้บ้านนะครับผม เขามาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ดีซีนะฮะ โดยที่เขาเหล่านี้ไม่มีทางเลือกนะครับ ไม่มีที่อาศัยก็ต้องมีเต็นท์นะครับ ซึ่งเพื่อจะหลบแดดหลบฝนประมาณนี้นะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้มากนะครับผมเนื่องจากก็ เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวผมเองเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของตัวเองทั้งเราและก็เขาด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับก็คือเป็นกลุ่มคนที่ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่อยากโดนบังคับโดยทางรัฐบาลนะครับผมเพราะว่าถ้าไปอยู่กับรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีกฎต้องทำนู่นทำนี่พวกนี้ก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ข้างนอกดีกว่า มาใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ ปีที่แล้วหลักฐานข้อมูลมีตั้งหกร้อยกว่าคนนะครับที่อาศัยอยู่ริมถนนซึ่งจะกระจายทั่ววอชิงตันดีซีนะครับผมไม่ว่าจะไปทางไหน ไปเที่ยวที่ไหนไปแหล่งท่องเที่ยวที่ดังๆที่ก็จะเจอคนไร้บ้านเดินวนเวียนอยู่แถวๆนั้นนะครับผมก็คือถ้าให้ผมเตือนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอคนเหล่านี้นะครับก็ให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับให้ดูซ้ายดูขวานะครับผม บางคนก็เป็นคนดีครับแต่บางคนก็ไม่ดีฉะนั้นแล้ว ผมขอให้คำเตือนนะครับว่าให้หลบหลบไว้ดีกว่าดูซ้ายดูขวาเผื่อจะได้ไม่เกิดเหตุที่มันไม่ดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้ามาเที่ยวที่วอชิงตันดีซีที่นี่นะครับ บอกเลยนะคอนเทนต์เนี้ยถ้ามาถ่ายกลางคืนนี่ผมไม่มานะครับถ้าไม่เพื่อคนดูเนี่ยผมไม่ทำนะครับแบบเนี้ยกลัวฮะ <laughs> บอกตรงๆไม่กลัว และมีบางคำถามนะครับที่ผมเคยถามตัวเองนะครับว่า ทำไม คนไร้บ้านที่นี่นะครับมีโอกาสได้อยู่ในประเทศมหาอำนาจแห่งนี้มีโอกาสที่จะทำงานได้เงินดีๆหรือเงินขั้นต่ำที่เนี่ยก็เยอะกว่าเมืองไทยเป็นเท่าตัวทำไมเขาถึงไม่ ทำงานใช่ไหมครับเพราะว่าชั่วโมงเนี่ยก็ได้ประมาณสิบกว่าเหรียญแล้วอะอะไรก็ชั่วโมงละสามร้อยแล้วถ้าถ้าเขาตั้งใจทำงานจริงๆอะวันหนึ่งก็ได้ประมาณ สามสี่ พันแล้วทำไมเขาถึงไม่อยากทำงานแล้วผมไม่เคยคิดอย่างนี้นะครับว่าทำไมคนไร้บ้านไม่อยากทำงานวะมีมือมีเท้า ที่ทำงานเก็บเงินทำไมต้องมาอยู่แบบข้างถนน ไปอยู่ shelter ให้คนช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับแต่พอผมได้เรียนรู้ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนเหล่านี้ก็ได้รู้ว่าคนบางคนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะทางทางครอบครัวทางสังคมหรือสิ่งที่เขาเกิดมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาอยากที่จะทำงานหรือเป็นเหมือนอย่างเราๆนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยที่ผมเคย ได้รับรู้มาหรือได้เรียนรู้มาอย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นทหารมาก่อนนะครับไปรบมากลับมาแล้วก็เหมือนกับสภาพจิตใจเขาไม่ปกตินะครับจนทำให้เขากลายมาเป็น homeless หรือว่าคนไร้บ้านจนถึงทุกวันนี้หรือบางคนเขาอาจจะรับผลกระทบจากครอบครัวที่รุนแรงนะครับจนทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมของอเมริกาได้นะครับผมทำให้เขาเหมือนกับกลายไปเป็นคนเร่ร่อนนะฮะไม่มีหลักแหล่งนะฮะใช้ชีวิตไปวันๆนั่นเองนะครับซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คนเหล่านี้เขาอาจจะไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับเขาหรอกแต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้เขาจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาปรับตัวไม่ได้และจนทำให้เขาต้องกลายมาเป็น homeless นั่นเองนะฮะก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันที่คนหลายๆคนจะต้องพบเจอกับอะไรแบบนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับที่ผมพาไปดูอีกมุมหนึ่งของเมืองวอชิงตันดีซีหรือจะเรียกว่ามุมมืดของเมืองหลวงในอเมริกาก็ได้นะครับที่ผมพาไปดูคนไร้บ้านหรือที่ที่คนไร้บ้านหรือเขาเรียกว่า homeless อาศัยอยู่อย่างไรบ้างนะครับผมก็ยังไงใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง olengoliang นั่นเองนะครับและถ้าใครอยากได้ข้อมูลหรือความรู้ดีๆจากช่องของผมนะครับคนไทยในกรุงวอชิงตันดีซีหรือเมืองหลวงในอเมริกาก็ติดตามผมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม